อี พี นี้ผมจะพามาพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ เป็นตำนานของสายร็อกร็อกเกอร์
พูดถึงคนอื่นเนี่ยจุดเด่นเขามีดีๆเยอะเลยผมมองของตัวผมเองไม่เห็นผมเห็นแต่ความเหี้ยในตัวผมนะ <laughs> เฮ้ยเรื่องจริงเหี้ยแบบ ผมไม่สนเลยดีกว่าสองสี่เก้าเก้าเหี้ยอะไรมายุ่งกับผมผมเอาเลย
พูดกับดามเอสโซอย่างนี้เขารุ่นพี่นะ
ใช่ รุ่นพี่เพิ่มไม่สนน่ะตอนนั้นจะตายเต้าอ่ะกูไม่สนมึงแล้วอ่ะกูพร้อมที่จะฆ่ามึงอ่ะ
ไม่สน เออเออ เฮ้ย
ฉันเห็นเปลือกทุเรียนปั๊บฉันก็ตัดเปลือกทุเรียนเลยพอแม่งนอนหลับฟาดหน้าแม่งเลยนะ
เหรอง้างมีดจะฟันเลยอ่า
ฟันเลย แต่ไม่ถึงพื้นนะครับตั้มลอยกลับไปเลย <laughs> ผมถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยพอมึงเจอของจริงแล้วมึงจะหนาว
ติดคุกกี่รอบตอนนั้น
หลายรอบมา
พี่อย่าบอกนะว่าถึงขนาดรับจ้างยิงใครสักคน
ใช่ ใช่ผมก็ไม่อยากจะเล่ากลับไปถึงตรงนั้นนะแต่ในเมื่อมากันอย่างนี้ก็ต้องเล่ากันให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์กับคนรุ่นหลังว่าชีวิตชออ้นแม่งมาอย่างนี้จริงๆ
พี่อ้นแต่พี่อ้นเก่งมากนะที่เดินไปในเส้นทางที่เรียกว่าเทาดำที่สุดแล้วนะ
ดำสุด
สุดท้ายเนี่ยกลับมา
ใช่ทำให้รู้เลยว่าโหดเร็วดีมันเป็นยังไง ที่เล่ามานี่ไม่ใช่เรื่องดีนะและเรื่องเหี้ยของฉันนั่นหมดเลยนะเนี่ย